สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเบลนด์สุขจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นคาเฟ่ฟาร์มแล้วก็เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะโดดเด่นไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็การใช้วัตถุดิบที่สดใหม่จากฟาร์มของทางร้านเองค่ะร้านจะตั้งอยู่ที่ตำบลนางแลนะคะอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายประมาณ 1 กิโลเมตร เวลาเปิดปิดอยู่ที่ 9:30 ถึง 4 ทุ่มนะคะ ร้านอาหารอยู่ที่ประมาณ 251 ถึง 500 บาทต่อหัวค่ะ เมนูแนะนำก็จะมีข้าวหมูสับผัดรากชูชาวเขานะคะ ซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว สลัดผักอะโวคาโด พิซซ่าแซลมอนรมควัน แล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้เส้นดำผัดปลาส้ม แล้วก็ซุปฟักทองค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีที่จอดรถกว้างขวาง มีที่นั่งทั้งโซน indoor outdoor แล้วก็แอร์เย็นสบาย มีมุมถ่ายรูปสวยหลายจุด ข้อดีของที่นี่ก็คือจะเป็นวัตถุดิบสดใหม่ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติ มีเมนูทั้งคาวหวานแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็จะมีในส่วนของข้อจำกัดที่นี่ก็คืออะโวคาโดเนี่ยจะมีเป็นบางวัน ซึ่งลูกค้าควรที่จะสั่งจองล่วงหน้านะคะ